โอ้โห
เอา ก้าหนึ่งถาด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปตรวจสายตามายัง จะไปหาหมอมายังเนี่ย จะต้องไปหาหมอวัดสายตาใหม่นะ
แต่ตาดีที่สุดแล้วเขาบอก
จะต้องไปหาหมอตรวจสายตาด้วยนะ เอ๊ อัมพวา แล้วก็แม่น้ำน้อยรู้สึกว่าจะไป
ไปเป็นสมภพ
เออก็นั่นแหละทั้งหมด
เฮ้ยเป็นแม่น้ำน้อยมันเจอเจ้าพระยานะ
ไม่เจอแม่น้ำน้อยมันมาสุพรรณเงา
แม่น้ำน้อยอ่ะ
มันไปสุพรรณ
ลำนั้นดีว่ามีนินจาด้วย <laughs> อาจารย์โตริ
แงะไปหน่อยแงะ ฮะ
ไม่ต้องกลัวไม่มีลูกนะคะ ถ่ายรูปช็อต
อ๋อเดี๋ยวมันจะเหม็น อ้าว จุเลศเขาไปถ่ายท้ายเรือแบบแตงโม
เอ้าแล้วคนปกครองเมื่อกี้ไม่ได้มาไงนะ
โอ้โห ไอ้หนุ่มบอกกูมากับคนแก่
มันคนละลำมันคนละชุดกับเรา
จัดไปหมด เออ แกก็อยาก
คนละบริษัทคนละรีสอร์ท
โอ้ยวิวเขาสวยเนาะ วิวสวยมากเลยอันเนี้ยเดี๋ยวลองไปถ่าย
ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆมาเอาในถ่ายไอ้ที่ถ่ายนี่คือคัดเรือ
โอ้มีแมสด้วยนะ
มีเห็ดไหมหาเห็ด เห็ดโคน
เห็ดโคนเห็ดโคน
มีไหมเห็ดโคนนะโน้นกินกันไหม
เก็บไม่ไหวน่ะอ๋อเขาบอกเก็บไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
เยอะจัด
เหรอ เคยเข้าไปไหม
ถ้ำผาโว
ถ้ำผาโหว ที่เราเห็นนี่คือถ้ำผาโหว
บ้านเราเรียกอะไรนะโวเนี่ย
ร
โวเหมือูนกัน
ตกน้ำเลย
<laughs>
อ๋อบ้านเราเรียกอะไรโวเนี่ย
จะเหม็นเอาแล้ว
ลังต่อ โอ้โห ต่อเสือป่ะเนี่ย
ล้างต่อ
ต่อหูเสือ
อ๋อจ้า
แก
ดีๆก็บอก
แกนี่โยงได้ดีมากอะ
ขันหู เวียพอก็ขันหู ไม่รู้ บอกอยู่ดีๆเขาก็ขันหู
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
ไม่นะเจงเคยมาเมื่อ30 ปีที่แล้วจำความสวยนี่ได้นะ
จำได้
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ส่วนอันนี้
ผาเชียงสี
ฝาเปลี่ยนสี
ผาเปลี่ยนสีผาเปลี่ยนสี
ผาเปลี่ยนสีนี่สีอ๋อนี่ไง
นี่เปลี่ยนเป็นสีแดงนี่นี่นี่สีตรงนี้
ไหน
สีเป็นสีแดง
อันนี้มันขาวเพราะอะไรหินปูนเหรอ
เหรอ
ปูนเหรอขาวๆนะ
เปลี่ยนตอนหัวแล้วไปชนนะคะหัวแตก
ว่ามันเขียว
โค้งอันตรายนะคะตรงนี้โค้งอันตราย คนพื้นที่บอกคนเรือบอก
จอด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 ถ่ายนี่ อะไร ถ่ายคนเดียวเรือก็พังอีก
มีน้ำ
อ๋อถ้าฝนเยอะๆมันจะมีน้ำตก
มีน้ำตกตรงนี้
ถ้าฝนตกเยอะๆเนี่ยมันจะมีน้ำตก ดูกิน ขอเลขจริง ต้องถูกเหรออ่ะแล้วขอยังไงอ่ะ ไอ้หนูไอ้ไม้ไผ่นี่เผาข้าวหลามได้ไหม ถึงว่าเนี่ยไอ้ช่างที่ไหนรับเหมาก่อสร้าง
เล่นพรกัน
หินปูนหินปูน
กับถ่ายกับ เอ๊ะถ่ายไปแล้วแค่ตรงหันหน้ามา ไม่ใช่ตรง
กลับนี่เทหรือยังไงเนี่ย
ผาคอตั้ง
ก็ป้าเป็นความดันแหงนไม่ได้ที่ต้องนอนดู
โอ้มีรังต่อด้วย
ผาคอตั้ง
โอ้รังต่อเบลเลอร์เลยนะ
ไหนลังต่อ
โคนยอดไม้นะ
อ้าวจะรวยแล้วเราเห็นต่อเงินต่อทองนี่หลังต่อ
อะไรเมื่อคืนเสียไปตั้งเยอะจะมาซ่อม โดนปั๊ม ช่างรับเหมา
เรากำลังจะไปน้ำตกทีลอซู
น้ำดูดนะนี่น้ำดูดนะระวังนะ
นี่ น้ำตก
น้ำดูเราต้องก้มหัวเลย
นี่ไง นี่หินปูนนี่หินปูน
นี่น้ำหยดน้ำหยดไม่น้ำดูด
เราต้องก้มหัว
ดอกบัวดอกบัวดอกบัว
ก้มหัว ดอกบัวดอกบัว
อ๋อ
เฮ้ยนอนมา อ๋อ
ถ้าเรือคว่ำมาแกตายก่อนเนี่ยเกาะแกแน่นเลย
โอเค
น้ำตก
น้ำตกอะไรเนี่ย อ้าวเดี๋ยวดูทีละจอทีละจอสวยชอบ น้ำตกนาง นะ
ตกน้อยๆแต่ทีละจอยน้ำเยอะนี่หน้าฝนเยอะๆนี่ก็
สวยมากธรรมชาติที่สวยธรรมชาติที่สวย
นะ
ว่าน้อย
เขา ปีเหรอ ไม่ถึงว่าถ้าฝนตกเยอะๆก็เท่านี้
นี่ธรรมชาติ
ก็จะประหยัดได้ใช้ทุกปี
ธรรมชาติ
จะตกออมสิน
ประหยัด
ตกออมสินตกประหยัด
อ๋อ
นู่นสวยมาก
ทรายแบบไม่มี
ผมไม่ต้องซื้อเลยถือ
นี่น้ำตกข้างหน้าอีกแล้ว
อะไรเนี่ย ค่าไฟแพงไหม
ทริปคณะนี้มียวนมาคนหนึ่ง <laughs> นี่น้ำตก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 
น้ำตกน้ำตก
เฮ้ยเขาความน้ำไฟจะแพงน่าดูนะ งบเขานะ ปวดก็โดดเลยพี่นะ
นี่น้ำตกทีละจอ
ถ่ายนี่เขาไม่ให้ถ่ายบนเรือนะมันเหม็น
ทีละจอน้ำตกนั่นสวย
นะ
อ้าว
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะ
เอ๊ะมันทำไมไม่มีฝนตกมันจะ
หาไม่เหมือนเดิมเนาะ
เออ
ทำไมสายฝนอ๋อนู่นเนี่ย
ทีละจอ 30 ปีที่แล้ว
น้ำ ฮะ
มันจะมีผามียื่นขึ้นมาออกมาเนาะ
ใช่ใช่นี่ทางกดนี่ทางกด
เออ
ทีละจอ
น้ำตกสายฝน
ตกสายลุง
ตกสายฝน
อ้าวแล้วสายลุงอะ
อาภาษาและจระซูอะไรก็ไม่รู้
ทีรอจอ
จิรจอ
ทีละจออะ
ทีรอซูนี่คือภาษาปะปากยอ แกก็เป็นญาติกับนันไม้ทองคำมันสิปะปากยอ
แต่นี่ยังไม่ถึง
ฮะ แกเป็นญาติกับนันไม้ทองคำเปล่า
น้ำตกทีละจอทีละจอ
โอ้มีสายลุงมีสายลุงนะสายลุงอ๋อนะสายลุงนะ
เออโน่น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 
เออสายลุงนั่นน่ะ
นี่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 น้ำตกสายลุง
คันนู้นมันทำไมช้าจัง
เวลานันมาเล่นแกไปเยี่ยวไหมล่ะ นันไม่ทองแกไม่ไปเยี่ยวเหรอ
น้ำตก
ไม่ถึง
เอามา
แค่
บาทไงอนุบาลอ๋อนี่ไง
สายลุง
ยังไม่มอปลาย
อนุบาล ปหนึ่งยังไม่ขึ้น
เนี่ยตกถึงนี่เลยน้ำตกถึงเรือเลย
ที่ไทยดูน้ำตกทีโรซูนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ทีรอ
รอสู่
ทีรอ
รอ
ใช่ แกเฉลยผิด
นู่นเด็กนู่นนู่น
แกกินแต่เรื่อง
หน้าข้างหน้า
นี่น้ำตกอะไร
มันนั่งไป
นู่นใส่ลุงใส่ลุง
น้ำตกสายลุง
เนี่ยมัน
สายลุงเห็นไหมเห็นลุงไหม
ใส่ลุงใส่ลุงเลยใส่ลุงเลยมาแล้ว
ไม่มีลุงเลย
โชว์ไปให้เปียกหน่อยสิ
เออ
โชว์ไป
เข้าไปเลยใต้น้ำตก
โอ้
ก็โชว์ไป
โอ้ยสวยจังเลยนั่นสีลุงสีลุง
โชว์ไป โชว์ไปเฮ
นี่เห็นสาย
สีลุง
หน่อยเฮ
สีลุงไหม
แล้วแล้วแล้ว
หน่อยเอาเฮหน่อยเฮ เอาแล้วการไม่ไปซะแล้ว
จับกักเรือไว้จับเชือกเรือไว้
โอ้ยนั่นโหสวยจังเลยนั่น
เขาจอดแล้วเขาจอดแล้วเขาจอดแล้วจอดให้ลง
อ๋อเขาจะจัดลงให้เรา
จอดให้ลงเหรอ
จอดให้ลงจอดให้ลง
ให้เราอะ ให้เราดูลงไม่เหรอ
โอ
ลง้ไม่ได้
สายลุงเป็นโค้งเลย
นี่ดูน้ำตกสายลุงน้ำตกสายลุงสวยมาก
ใส่ลงใส่ลง ใส่ลงใส่ลง
น้ำตกสายลุงสวยมาก
เร็วเร็วเร็ว เร็วว้าวว้าว
ว้าวเร็วเร็ว
ขอเชื่อหน่อยขอเชื่อหน่อย
สวยมากน้ำตกสายลุงน้ำตกสายลุง
ลงไปเล่นน้ำ
ตกสายลุง
แม่นี่เราจะไปแวะบ่อน้ำร้อนนะครับ
น้ำร้อนไปเดี๋ยวไปอาบน้ำร้อนกัน
พอดีเลยปลาลง ถ่ายมั่งถ่าย สวยจังเลยเนี่ย
โอ้โหสายลุกสวยมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่คนใช่ไหม
เฮ้ยหน้ามาเหรอไม่เป็นไรอย่าให้หน้าโดน
เที่ยวจังหวัดตากไม่ต้องกลัวเปียก
หันหน้ามาเดี๋ยวมันก็แห้ง แหม
ธรรมชาติที่สวยงามมากเลย
ต้นไม้นี้เลื่อยไม้กระดานปลูกบ้านที่แกมาตรงอย่างเงี้ยนั่นโอ้โห
น้ำหยดตลอดทาง
แกเห็นอะไรไม่ได้เลยจะเอาไป อยากได้ข้าวหลามต้องสามก็บอกจะไปเผาบ้านเนี่ยเหมือนเผาบ้านเลย นะ
หินงอกหินย้อยหินงอกหินย้อย
มีอะไรเขาเรียกอะไรวะ มีรูมีเข้าไปเป็นถ้ำไหมหรือเป็นลักษณะนี้ไอ้นี่มันเห็นเป็นหินปูนนะพี่
สวยมาก นี่เหมือน
หินปูนมันนั่นมามันก็ย้อยลงมา
สวยมากเลยเหมือนใบไม้
เขาเป็นเขาหินปูนไง ดีนะเนี่ยแกมาอยู่สระบุรีถ้า
แต่หน้าโดมลูกล้ม
เนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเหมือนสัตว์อยู่
ทำงานโดมลูกล้ม
ต้นไหนต้นไหน
ต้นไหน
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไม่ฟัง
ไอ้คนนี้มันจะเอาต้นไหนไอ้คนนี้มันจะเอา
ต้นไหนต้นไหน
ขี้นกขี้ท้องเสียที่ว่า
แล้วเขามีลักลอบตัดไม้
อ้าวไม้กลายเป็นหินนี่
มันไม่ใช่ไม่ชอบอย่างเดียวเราทั่วโลกเขาก็ไม่ชอบ
นี่
พม่ามันปิดประเทศเงา
ตั้งแต่
จากไกลแล้วบอก
100 ปีแล้ว
ไม้กลายเป็นหิน
เข้า
ประเทศไทยดีที่สุดใช่ไหมเนี่ย
ความรู้ของ พม่าอองซาน
เจ้า
เรียกว่าไปงานยอด
ถ้าทำอะไรมันจะไม่เต็มหน่วย
กับลาบปลา
โอ้ยอดกินกับลาบปลาอร่อยเนี่ยไม้ตรงนี้ไม่ตาย
เนี่ยยอดมันแล้วเนี่ย
อยู่ได้อีกหลายเลยอ่ะ
อีกกระลาปลา
อยู่ในน้ำได้
คือมันจะไปตกพวกนี้
เพราะว่ามาข้างห้วยนี่ไม่รู้จะแก้มกับ
เราก็กะ1 2 3
จับตัวเล็กไปรวมกันตัวใหญ่มารวมนี่
ว้าวเราไล่ห้าไปห้า
ต่อไปนี้ เราจะไปดูผาเลือดกันผาเลือด อ้าวต้นกระเช้าสีดานี่กระเช้าสีดา
เราสีดา
ต้นใหญ่นี้ใช่ไหม
ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่
อ้าวกระเช้าสีดากระเช้าสีดาดูซะ ผาอะไรเนี่ย ผาผึ้งผาผึ้งขาวทั้งผาเลย อ๋อ
ไม้กำลังแกว่ง
อ๋ออยู่ที่
มีลิงธรรมชาติด้วย2ตัวแต่เรายังไม่เห็น
ตัวเมีย
ตาแกดีจังวะ
มันหากินเอง
ลงเรือเราเลยมันก็อยากไปเที่ยวทีลอซูเหมือนกันเนี่ย
ลิงมันมานี่ลิงมันหอมหน่อย เอาลิงไปผูกแล้วนะ
มีลิงธรรมชาติด้วยนะ ต้นไม้กลายเป็นหิน นี่ นี่ หินแผ่นใหญ่เลย
นี่มันนอนได้ไง มีเพชรมีพลอยมั้งไหมแถวเนี้ย
ไม่ยืนออกมาแล้วหดแล้วถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีเพชรมีพลอยผมไม่มา ดูที่มีรังนกนางแอ่นมั้ง
ไผ่ ห้อยๆนี่คือดอกไผ่นี่นี่ บ้านเราไม่มีดูซะ นี่นี่นี่ธรรมชาติสร้าง
ออกดอกก็เดี๋ยวมันก็ตาย
ธรรมชาติสร้างเนี่ยที่เป็นพวงๆเนี่ยดอกไผ่เนี่ย
เอ้ยมันน้ำปล่อยไม่ใช่หรือไอ้ลูกที่ลูกจากเนี่ย มันน้ำปล่อยไม่ใช่น้ำจืดอ่ะ หรือมันก็ขึ้นได้
อันนี้ผาจันผานี่
สกัดนี่ไง
น้ำไหล
จันผาข้างบนเต็มหมดเลย
สกัดไง มันตรวจด่าน
นี่ของแท้
ตรวจด่านนะให้มันลง
หมายถึงว่าเราต้องลงไปก่อนแล้วเรือเอาเรือลากข้ามไป
ไม้จันผา
เรือข้ามแล้วก็
อ่า
เขาเรียกจุดสกัด
ถ้าป้าไม่ลงจะยกไหวไหม
ได้ถ้าพี่ลืมพี่ก็ต้องถามก่อนนะ
ต้องไปเขียน
ผาหัวกะโหลก
คนที่จะโพสต์อ่ะ
ผาหัวกะโหลกผาหัวกะโหลก จำรูรูสองรูนี่ไว้หน้าตาไว้
จมูก
เขาเรียกเบ้าไม่ใช่
เออ มีมีตามีจมูกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
รูเบ้า มีตามีจมูก
เบ้า เบ้าตา
เบ้าตาเบ้าตาเรียกพิษ
ภาษาวิบัติไป มาถ่ายรูปด้วยกันมา
นะขาวครับขาวเลยครับ นะ หนังแท้ครับหนังแท้ขาวจั๊วเลย
แล้วตอนนี้มันเป็นอะไรไม่มีน้ำ ต้นไม้ไม่มี
ไม่มีต้นไม้ช่วงนั้น ต้นไม้มัน
ไม่เจ้าที่หันไปหมด
ให้ถึงปลายทาง
เดินเดินเดินแล้วพวกเรา
ความสวยยังอยู่ ถึงแล้วนะคะทีลอซู พังลงมาเยอะเหมือนกันเนาะ เคยเบ้อเร่อเลยอะ